สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับช่วงส่องคอมเมนต์ วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวบราซิล หากใครกำลังเบื่อปัญหาโฆษณากวนใจ ผมขอแนะนำ YouTube Premium กับโปรสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นแบบเบาๆ แค่หลักสิบ ต่ออายุเมลเดิมได้ รับประกันตลอดการใช้งาน มีแอดมินบริการตลอด สนใจสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อไปได้เลยที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม และอย่าลืมบอกด้วยว่ามาจากช่อง NZK ARMY ด้วยนะครับผม คลิปนี้นะครับเราก็ขอออกจากเรื่องราวอันน่าปวดหัวกันบ้างนะครับ มาหาเรื่องราวที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกภูมิใจในด้านวัฒนธรรมความบันเทิงของเรากันบ้างนะฮะ <laughs> ก็สืบย้อนกลับไปอย่างช่วงเวลาที่น่าจดจำในเมืองเซาเปาโลประเทศบราซิลนะครับ เมื่อศิลปินชาวไทยอย่างเจฟซาเทอร์นะครับ ได้จัดคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในทัวร์ คอนเสิร์ตที่ชื่อว่า Red Giant เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งเนี่ย เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกที่เจฟได้จัดคอนเสิร์ตในประเทศบราซิลเนาะ แล้วก็มีแฟนเพลงชาวบราซิลเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจเขากันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียว คอนเสิร์ตครั้งนั้นนะครับสำหรับเจฟเนี่ยมันคงเป็นอะไรที่ มหัศจรรย์มากที่ศิลปินชาวไทยได้ยินแฟนๆเพลงจากประเทศที่ใช้ภาษาที่ต่างจากเขามากนะ ร้องเพลงของเขาได้อย่างชัดเจนและถูกต้องแบบนี้ อันนี้ผมเองก็ต้องขอขอบคุณแฟนเพลงชาวบราซิลที่ชื่นชมศิลปินไทยกันอย่างล้นหลามขนาดนี้เนาะ ผมได้ดู อ่าได้ดูคลิปหลายคลิปเกี่ยวกับบราซิลเนี่ย ผมก็ได้เห็นบรรยากาศที่มันดูคล้ายคลึงกับประเทศไทยไม่น้อยเลยนะครับ โดยเฉพาะการร้องเพลงไปพร้อมกับนักร้องศิลปินของเขาเนี่ย อันนี้ต้องพูดเลยว่าชาวบราซิลเองเนี่ยก็ไม่แพ้คนไทยกันเลย ร้องเสียงดังฟังชัด น่าชื่นชม แต่สิ่งที่สัมผัสใจในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับแต่อย่างแท้จริงก็คือความผูกพันของเจฟกับแฟนเพลงชาวบราซิลเนาะ เขาก็แสดงออกถึงความตื้นตันใจอย่างแท้จริง ที่เห็นแฟนๆร้องเพลงของเขา แม้จะเป็นภาษาไทยก็ตาม แต่ก็ร้องด้วยความรัก และก็ตั้งใจ เขายังทักทายแล้วก็พูดคำง่ายๆเป็นภาษาโปรตุเกสด้วยนะ คือบราซิลเขาพูดภาษาโปรตุเกสแล้วเนาะ ก็ได้สร้างรอยยิ้มแล้วก็เสียงปรบมือให้กับทุกคนในงานนะครับ และที่เซอร์ไพรส์ที่ทำให้ทุกคนประทับใจอย่างสุดซึ้งในคอนเสิร์ตครั้งใหม่ครั้งนี้นะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนาะ คือเจฟเองเนี่ยเขาขับร้องเพลงกวนดาชูวาปัสซาของอิเวเต้แซงกาโลนะครับ ซึ่งเป็นเพลงที่มีภาษาโปรตุเกสซึ่งยากมากเนาะ และเขาก็พยายามร้องแล้วก็สื่อถึงอารมณ์ความรู้สึกของบทเพลงได้อย่างแม่นยำนะครับ เขาได้โชว์ความสามารถที่ทำให้ ใจของแฟนเพลงชาวบราซิลเนี่ยละลายไปพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวบราซิลกันดีกว่าว่า พวกเขาได้ฟัง บทเพลงของคุณเจฟแล้วเนี่ยจะรู้สึกกันยังไงบ้าง ไปลองฟังกันเลยนะครับผม มาที่คอมเมนต์แรกกันนะครับ บราซิลนี่แหละที่มีแฟนเพลงดีที่สุดในโลก ไม่มีทางปฏิเสธ ทุกคนพยายามร้องเพลงกันเต็มที่ แม้จะยังไม่ได้ดื่มกันอย่างเต็มที่ก็ตาม เอ้ย ต้องดื่มซะหน่อยละ คอมเมนต์ต่อไปกันครับผม พวกเราเนี่ยร้องเพลงกันเป๊ะมากเลย ขอบคุณพระเจ้า คอมเมนต์ต่อมากันครับ เขาใส่เสื้อทีมชาติบราซิลตอนช่วงไหนเหรอ ก่อนโชว์หรือหลังโชว์ หรือว่าฉันออกจากงานเร็วกว่าที่ควรจะเป็น คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาอาร์เจนตินาหรือเปล่า ไม่มีข้อมูลว่ามีทัวร์หรือไม่ ถ้าใครมีข้อมูลก็ช่วยบอกด้วยนะ ความคิดเห็นต่อมากันครับ ฉันชอบตอนที่เขายิ้มกว้างมากๆ เพราะเขารู้ว่ามาถูกที่แล้ว ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ว้าว บรรยากาศดีมากเลย เสียดายที่ฉันจนและอยู่ไกล ไม่งั้นคงได้ไปร่วมชมโชว์นี้แน่ๆ ความคิดเห็นถัดมากันนะครับผม เขาชอบมากที่ทุกคนร้องเพลงให้ คงเป็นฉากเหตุการณ์ที่เขาคงไม่ลืมเลือนไปตลอดกาล ความคิดเห็นถัดมากันครับ แฟนๆ พยายามร้องตามกันสุดๆ ส่วนเขาก็ให้กำลังใจเต็มที่ คอมเมนต์ถัดไป โอ้โห เพลงนี้เขาร้องเองจริงๆเหรอเนี่ย น่าเหลือเชื่อมากกับพลังเสียงของเขา คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม ลองฟังกันดูครับ เขาดีใจมากที่ทุกคนร้องเพลงตาม ไม่ว่าจะถูกหรือผิด <laughs> เขารักบรรยากาศแบบนี้แน่นอน ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันครับ นั่นแหละเพลงโปรดของฉัน โชคดีจริงๆที่ได้เห็นเขาไกลขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อมากันครับผม น่ารักที่สุดเลยตอนใส่เสื้อทีมชาติบราซิล ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับ ผู้ชายคนนี้สุดยอดจริงๆ ทุกครั้งที่เขาไปคอนเสิร์ตที่ไหน เขามักจะร้องเพลงฮิตของประเทศนั้นๆ ครั้งก่อนก็ร้องเพลงของมาริเลีย เมนดอนกา ความคิดเห็นต่อไปกันครับ เขาคือชายที่ฉันรักทั้งดวงใจเลย อิจฉาคนที่ได้ไปดูและเห็นผู้ชายคนนี้ใกล้ๆแบบแนบชิด แล้วรักแบบใดคือบ่ไปเบิง เขาหลังก็ไปเบิงเด้อถ้าฮักเขาจริงเด้อ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับ รู้สึกตื้นตันมากจริงๆ เพลงกับเจฟไม่มีพรมแดนใดมาขวางกั้นได้เลย บราซิลยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นท่านมากันครับผม ฉันคงต้องฝึกร้องเพลงแล้ว เพราะตั้งแต่เพลงเฟดออกมาเนี่ย ฉันก็ไม่ได้อ่านเนื้อเพลงเลย ฉันคิดว่าเขาคงจะออกเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษสำหรับพวกเราซะอีก <laughs> ความคิดเห็นต่อมากันนะครับผม ฟังกันดูครับ ไม่ใช่เพราะฉันเป็นคนบราซิลนะ แต่เสื้อทีมของเราเนี่ยช่วยเพิ่มความหล่อเหลาให้กับเขาได้เยอะจริงๆ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ครั้งนี้เขาร้องเพลงโปรดของฉันซะงั้น ในโชว์ครั้งก่อนที่ฉันไปเนี่ย ฉันรอคอยเพลงนี้อย่างใจจดใจจ่อ แต่เขาไม่ได้ร้อง แต่ครั้งนี้ฉันไม่ได้ไปเนี่ย เขากลับร้องเพลงนี้ซะงั้น ความคิดเห็นต่อมากันครับ มันสมบูรณ์แบบมากจริงๆ ทุกคนเขาร้องเพลงได้ดีมากๆเลย คอมเมนต์ท่านมา ฉันมองว่าในชิลีเขาจะใส่ชุดอื่นบ้าง แบบที่เขาใส่ในคอนเสิร์ต ที่เป็นชุดรัดรูปสีดำกับเสื้อเปิดอกนะ ได้โปรดเธอเอ้ย ฉันรู้นะว่าหล่อนคิดอะไรอยู่อ่ะ น่าหมั่นไส้ ความคิดเห็นต่อมากันนะครับผม ฟังกันดูครับ เขาดูมีความสุขมากที่ได้ฟังพวกคุณร้องเพลงเฟดให้กับเขา ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ฉันเกลียดการจนจริงๆแหละ ถึงแม้ว่าถ้าฉันมีเงินเนี่ย ฉันอาจจะไม่ไปก็ได้ เพราะฉันมีอาการกลัวสังคม และอยู่ในที่เสียงดังหรือแสงจ้าจนเกินไปนานๆไม่ได้เลย ฉันต้องพัฒนาตัวเอง เรื่องนี้ให้ดีขึ้นจริงๆ อันนี้ก็เอาใจช่วยนะครับผม รักใครก็ต้องพัฒนาตัวเอง เพื่อไปพบเจอเขาเนาะ สู้ๆนะ ความคิดเห็นต่อไปกันครับ อาจจะเป็นความคิดของคน generation millennial มากไปหน่อยนะ แต่มันทำให้ฉันรู้สึกอึดอัดเวลาที่ได้เห็นคนถ่ายวิดีโอคอนเสิร์ตสดๆ ด้วยโทรศัพท์มือถือเต็มไปหมด แล้วหลายคนก็เสียโอกาสในการดื่มด่ำกับบรรยากาศจริงๆ เพราะต้องแบ่งความสนใจไปกับการถ่ายวิดีโอ ฉันก็ไม่เคยชินกับเรื่องนี้เลย คอมเมนต์ถัดมา ไม่รู้ว่าเขาคือใคร แต่ฉันตกหลุมรักแล้วนะ คงดีถ้าเขาร้องเพลงกับอิวิเต้ด้วยกันจังเลย อิวิเต้ก็นะครับนักร้องชาวบราซิลนะเออ ความคิดเห็นต่อมากันครับ ว้าว ฉันขนลุกเลย เป็นการถ่ายทอดเพลงบราซิลที่ยากมากสำหรับคนที่ไม่พูดภาษาโปรตุเกสได้อย่างงดงามสุดๆ ร้องได้สุดยอดมาก น่ารักมากเลยล่ะ ความคิดเห็นต่อไปกันครับ ลองฟังกันดูครับ ดูเหมือนว่าการออกเสียงตัว V เนี่ยจะพูดยากสำหรับเขานะ <laughs> แต่การเรียนรู้ร้องเพลงทั้งเพลงในภาษาต่างประเทศแบบนี้เนี่ยก็ไม่ง่ายเลยจริงๆ ไอตัว V ในภาษาโปรตุเกสเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันออกเสียงอะไรนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับผม คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่านะครับ คนไทยมักทำให้เราเนี่ยประทับใจเสมอ และมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเรา ขอบคุณมากๆเจฟ คอมเมนต์ถัดมา ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาคือใคร แต่รู้สึกดีมากๆ ที่มีคนมอบความเคารพแบบนี้ โดยใช้เพลงจากภาษาของแฟนๆ น่ารักมากเลย ความคิดเห็นต่อไปกันครับ โอ้โห ครั้งแรกที่เห็นใครสักคนพยายามเรียนรู้ร้องเพลงภาษาโปรตุเกสขนาดนี้ และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผม ลองฟังกันครับ เพลงส่วนใหญ่ของเจฟเนี่ยมักจะเป็นเพลงรัก จริงๆแล้วเขาน่าจะแปลเพลงจากภาษาโปรตุเกสเป็นภาษาของเขา เพื่อเข้าใจความหมาย เพราะเพลงที่เขาร้องของมาริเลีย เมนดอนกาเนี่ยก็ดูจะเป็นเพลงรักเหมือนกัน ก็เลยน่าจะอิงจากความรู้สึกและความหมายของเพลงรักได้ดีขึ้น ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวบราซิลนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับคอมเมนต์เหล่านี้นะครับ เรียกได้ว่าเข้ามาให้กำลังใจชื่นชมศิลปินไทยอย่างคุณ คุณเจฟซาเทอร์นะครับ กันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียว รู้สึกภูมิใจใน ความเป็นบราซิล แล้วก็รู้สึกดีกับศิลปินไทย อยากให้มาบ่อยๆอะไรประมาณนั้นเลยก็ว่าได้นะ เออ คือเขาก็ได้เข้ามาชมนักร้องไทยในหลายคนนะที่ร้องเพลงได้ดีนะครับ แล้วก็อยากให้ไปจัดคอนเสิร์ตในประเทศบราซิล หลายคนเลยนะนะก็หวังว่าศิลปินไทยของเราเนี่ยจะไปเปิดตลาดในบราซิลกันมากขึ้นนะ ประชากรของเขาก็ เยอะเหมือนกันนะ แล้วก็มีวัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยคล้ายกับคนไทยไม่มากก็น้อยนะ น่าจะเข้าใจกันและกันได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ เออ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย แล้วก็ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับผม <laughs> ทำไมอึ้งเนี่ย เออ โอเค คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ